วิธีการประกอบเตารีดไอน้ำไฟฟ้าแบบกระปุกน้ำเกลือ รุ่น เพนห้าสองศูนย์ หนึ่ง ลูกค้าจัดเตรียมตะขอสำหรับแขวนกระปุกน้ำ ให้กระปุกน้ำอยู่เหนือศีรษะคนรีดประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซน สอง เติมน้ำใส่ในกระปุกน้ำประมาณ สาม ลิตร แล้วนำไปแขวนที่ตะขอที่จัดเตรียมไว้ สาม ต่อสายยางน้ำเข้ากับวาล์วจ่ายกระปุกน้ำ ส่วนอีกด้านนำสปริงมาสวมเข้าไป แล้วนำไปต่อเข้ากับวาล์วจ่ายไอตรงเตารีด สี่ ก่อนทำการเสียบสายยางเข้ากับวาล์วเตารีด ต้องทำการไล่อากาศออกจากสายยางน้ำให้หมดก่อน โดยการปล่อยให้น้ำไหลออกจากสายยางตลอด แล้วเอานิ้วอุดสายยาง แล้วนำไปเสียบเข้ากับวาล์วจ่ายไอที่เตารีด ห้า เสียบปลั๊กไฟแล้วปรับอุณหภูมิของเตารีด แล้วเปิดสวิตช์ด้านหลังเตารีด หก รอจนไฟที่สวิตช์เตารีดดับลง ก็กดสวิตช์จ่ายไอที่ปลายด้าม ทิ้งประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ก่อนทำการรีดจริง ก็พร้อมใช้งานค่ะ